ก็ขอเพิ่มคะแนนให้สักหน่อยแล้วกันนะฮะ จาก หก คะแนนนี่ ขอเพิ่มไปให้สัก แปด คะแนนแล้วกันนะฮะ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะกับหลวงไข่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมจะเล่นผ่านมาถึงประมาณสัก Day ห้า Day หก ได้แล้วนะฮะก็ยังรู้สึกว่า ไม่ค่อยจะอินอะไรเท่าไหร่เลยนะครับผม ตามที่เขาบอกกันว่าเกมนี้นี่มันดีนักดีหนานะฮะพอหลวงไข่มาเล่นนี่ด้วยความที่หลวงไข่ผ่านเกม Survival มาเป็นร้อยร้อยพันพันเกมแล้วนี่ หลวงไข่ก็รู้สึกว่ามันเฉยเฉยไปเลยอะนะ แต่ว่าวันนี้นะฮะเรามีภารกิจใหม่กันนะก็คือว่าเราจะมาล่าบอสให้ได้นะฮะวันนี้คือยังไม่เคยล่าบอสมาก่อน ก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ย ตรงจุดนี้หรือเปล่าที่จะทำให้เกมนี่มันเริ่มจะสนุกขึ้นมานะฮะและก็ ในการสำรวจแผนที่นั้นนะฮะจริงๆแผนที่มันค่อนข้างจะกว้างมากเลยเห็นไหมครับผมมันเหมือนเป็นโลกใบหนึ่งเลยนะฮะและที่ที่เราสำรวจเนี่ยมันก็แค่กระจิตริดนิดเดียวแค่นี้เองนะฮะคาดว่าน่าจะมี Easter egg และอะไรหลายๆอย่างอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับไอ้ที่ผมมาสร้างบ้านใหม่อีกที่หนึ่งนะฮะซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่ดูแล้วไม่ค่อยจะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ค่อยเต็มบาทเท่าไหร่นะฮะ ตรงนู้นมันเป็นบ้านฟรีนะครับก็คือเราสามารถ mark ไว้ได้ว่าตรงไหนจะเป็น บ้านของเรานะฮะแล้วก็ตายไปแล้วหนึ่งรอบนะก็คือตรงนี้นะครับของตกก็ต้องไปเก็บใหม่คือผมไปเล่นนอกรอบมานะครับก็รู้สึกว่า ก็รู้สึกดีขึ้นมานิดหน่อยนะฮะแต่ก็ จากที่เล่นมาจนถึงตอนนี้นะฮะเต็มสิบผมยังให้คะแนนแค่หกอยู่นะฮะเดี๋ยววันนี้มาดูกันต่อนะว่าต่อไปจะเป็นยังไงนะครับจริงๆมันจะมีการล่องเรือด้วยนะครับไปค้นพบดินแดนใหม่ๆอาจจะเป็นดินแดนที่มีภูมิอากาศแบบทุนดราหรือว่าอาจจะเป็นภูมิอากาศแบบว่าคลุมไปด้วยหิมะอะไรทำนองนี้นะฮะเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามไปเรื่อยๆว่าผมเล่นไปแล้วยิ่งนานวันมันจะยิ่งสนุกขึ้นหรือเปล่านะฮะ เอ่อตอนนี้มันก็ใกล้จะมืดค่ำอีกแล้วนะครับผมไม่ค่อยจะชอบเวลากลางคืนเท่าไหร่เลยนะฮะตอนนี้เราต้อง มาตามเก็บแร่หินที่มันอยู่ตามชายฝั่งนะฮะเพื่อเอาไปทำวัสดุที่มากขึ้นนะครับแล้วเราต้องไปล่าหมูป่าเพื่อเอาหนังมันไป ทำธนูนะฮะเราจึงจะล่ากวางได้นะฮะตอนนี้คือผมยังไม่ได้ล่ากวางสักตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ ไอ้ workbench ตรงนี้นะฮะโต๊ะทำงานเราก็ใช้งานไม่ได้ด้วยเพราะว่ายังสร้างบ้านไม่เสร็จ เอาเป็นว่าผมจะทำการเดินทางไปที่บ้านหลังเดิมนะฮะตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็ พรุ่งนี้นะครับเราจะออกล่ากวางและก็ตีบอสกัน ดูเหมือนว่าตอนนี้ร่างกายผมจะหนักเกินไปนะฮะ ก็ เลยทำให้ตัวผมเดินช้า คือเอาจริงๆนะระบบผมรู้สึกว่ามันเหมือนเกม Dark Souls เลยทำไมไม่เดินวะเนี่ย stamina ไม่ขึ้นครับ เดินไม่ไหว ต้องกินอะไรช่วยหรือเปล่า อาหารก็ยังอยู่นะฮะเลือดอยู่ที่สามสิบสามครับเราทำของปิ้งย่างผมทำของปิ้งย่างมากินดูแล้วนะครับ โหเดินไม่ไหวท่านผู้ชม นั่งพักได้ไหมเอาของมาเยอะเกินไป ผมต้องทิ้งอะไรล่ะ ได้ยัง โอเค เราจะต้องทิ้งก้อนหินออกไปบ้างนะฮะ นี่ไงก็เริ่มสมเหตุสมผลขึ้นมาแล้วจาก part ที่แล้วนี่ผมว่าทำไมมันเก็บของได้เยอะจังเลย part นี้ก็จะทำให้เราเนี่ย stamina ไม่ฝืนนะ ยังกระ Dark Souls เลยนะฮะที่ผมเคยเล่นมาก่อนหน้านี้นะครับ คือระบบต่อสู้บอสผมไปดูมามันก็คล้ายๆกับเกม Dark Souls เหมือนกันนะครับแต่เป็น Dark Souls แบบเวอร์ชั่นแบบเริ่มจากศูนย์นะฮะแล้วก็ ไขปริศนาของเกมไปเรื่อยๆนั่นเอง ผมก็รู้สึกจะตื่นเต้นขึ้นมาบ้างแล้วนะฮะและตอนนี้เนี่ยผมได้เห็นไหมครับท่านผู้ชม ผมได้ทำการสร้างไอ้เจ้ากาดเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่กาดสิมันคือโล่นะครับ เอาไว้ในการป้องกันตัว หมูป่านี่มันจะกลัว ไฟนะฮะมันไม่กล้าเข้ามาในไฟของหลวงไข่ เรามาถึงบ้านหลังแรกที่เราบังเอิญเจอ ไว้แล้วนะฮะและตอนนี้ผมก็ทำการ นี่ฮะ ปิ้งย่างแล้วก็ ต้องนั่งพักสักหน่อย วางไปนะฮะเราล่าเนื้อมาแล้วก็มาย่างนะตอนนี้หลวงไข่นี่เริ่มจะได้กินเนื้อบ้างแล้วนะฮะ เนื้อนี่เราต้องไม่วางไว้นานเกินไปฮะเพราะว่าถ้าเราวางไว้นานเกินไปเนี่ยมันจะเริ่ม ไหม้เกรียมนะฮะ เราก็ทำการ กินเนื้อที่เราปิ้งแล้วนะฮะนี่ไง โอ้ยังอิ่มนะฮะ เดี๋ยวขอเข้าไปในบ้านหน่อย ร่างกายต้องการพักผ่อนนะฮะ แต่ไม่คิดจะนอนกันหรือไง เราจะทำการสร้างธนูนะฮะนี่ไงเราสร้างได้แล้วนะฮะตอนนี้เรามีหลังหลังสัตว์อะไรล่ะเรามีหนังสัตว์ไว้เพียงพอที่จะสร้าง ธนูแล้วนะฮะก็ครับไป มันสามารถอัปเกรดด้วยนะครับ เป็นธนูที่เลเวลสูงขึ้นนะฮะ อันนี้คือผ้าใช่ไหม มีหอกด้วยนะฮะ เราคราฟกางเกงดูสักหน่อย นี่ ถ่ายได้ไหมเนี่ย ว้าว ไหนขอดูหน่อยสิ ว้าว เรามีกางเกงแล้วนะฮะ เริ่มจะมีอารยธรรมขึ้นมานิดหน่อย ต้องสร้างธนูไม้ไว้สักหน่อยนะฮะ ลูกธนู เพื่อที่จะเอาไปล่ากวางในวันพรุ่งนี้ ในกองไฟนี่เราก็สามารถโยนไม้เข้าไปได้เรื่อยๆนะฮะ เอาเป็นว่าตอนนี้ผมจะทำการไปตัดไม้ใกล้ๆไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ คนขยัน คนขยันทำมาหากินไม่เลือกงานไม่ยากจน อ๋อ ตรงนี้เตียงสามารถใช้เป็นสปอนได้นะ เป็นจุดเกิดนะฮะ You can't sleep this time ทำไมล่ะ ฉันอยากนอนเนี่ย มันเช้าแล้วเหรอ ผมก็ยังไม่เคยนอนนะฮะ <laughs> เล่นมาหกวันแล้วยังไม่เคยนอน ได้แค่นั่งเฉยๆนะฮะ ผมเริ่มจะรู้สึกถึงความซับซ้อนของเกมนี้ มากขึ้นแล้ว ตอนนี้ก็จากคะแนนให้หกก็เลื่อนให้เป็นเจ็ดแล้วกัน อ่ะ เราจะทำการกินอาหารหลากชนิดนะฮะ เพื่อเพิ่ม Max เอช พี ของเราตอนนี้เป็นเจ็ดสิบสองแล้ว เราจะเริ่มไปล่าน้องกวางกันดูนะฮะ หลวงข่อยก็ยังไม่เคยตีบอสมาก่อน วันนี้แหละ เหมือนหลวงไข่จะเริ่มเจอน้องกวางนะฮะ ก็ต้องทำการย่องไปแบบช้าๆ ได้พระสองเล่ม โดนหัวไหม ชั่ว มันหนีไป เราต้องไล่ตาม เหมือนมันจะบาดเจ็บ ใช่ไหม ก่อนที่สเตมิน่าของเราจะหมด ตัวอื่นอย่าเสือกได้ไหมหลวงไข่จะลากน้องกวาง นี่แน่กวางตัวแรกของเรา อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมูป่าอะคาเดมี่ มาดิ ก็มาดิครับ มาดิครับ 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 มีโล่ หลวงไข่มีโล่นะรู้เปล่า มีโล่นะรู้เปล่า ฮะ รู้จักหลวงไข่อะคาเดมี่ไหม กลิ้งฮะ นี่นะ นี่ นี่ มันใช่เวลามากวนหลวงไข่หรือเปล่าเนี่ย ฮะ เล่นกับใครไม่เล่นนะ ดันมาเล่นกับหลวงไข่สายแข็ง อ้าย เดียไฮ อ๋อดูเหมือนอุปกรณ์ของเราจะ เต็มนะเราอาจจะต้อง เคลียร์อะไรบางอย่างออกไป จะต้องทิ้งดอกไม้ออกไปก่อน แล้วเราก็ โอเค เก็บเพิ่มไม่ได้แล้วเราได้เขากวางมากี่อันได้มาแค่อันเดียวนะฮะเราต้องล่าอีกหนึ่งอัน นี่มันคือวิถีชีวิตแบบแบกริวของแท้เลยนะเนี่ยเราเจอน้องกวาง มีดาวด้วยไม่รู้หมายความว่ายังไงนะฮะ แต่น้องกวางวิ่งหนีไปแล้ว น้องกวางจ๋า พี่มาแล้วกรุณาเหลียวหลังให้หลวงไข่ด้วยนะน้องกวาง ฮึรู้จักก็เปล่า กวางเหลียวหลัง สวัสดีน้องกวางเหลียวหลัง โอ้ตรงนี้เหมือนจะเป็นลานกว้างอะท่านผู้ชม ผมต้องการจุดที่มันโล่งโจ้งแบบนี้มานานแล้ว มันทำให้เรารู้สึกปลอดภัย แบกริวจะยิงพลาดไม่ได้การยิงของหลวงไข่นั้น ค่อนข้างจะมีความแม่นยำถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหรอกคำว่าพลาด วับ โอ้โห นัดเดียวร่วงอะท่านผู้ชม มันสุดยอดจริงๆตอนนี้เราได้เขากวางมาสองอันแล้ว เราจะลองไปทำการบูชายัน น้องกวางที่นี่ดูนะฮะ นี่ไง อยู่ใกล้มากเลย โดยการเอาเขากวางนั้น เขากวางอ่อนผสมโสมสกัดเลือดห้าสิบสองไหวปะเนี่ยหลวงไข่ แต่เดี๋ยวเลือดเราก็จะขึ้นเรื่อยๆนะฮะเราจะทำการอัญเชิญน้อง กวางออกมาเดี๋ยวนี้ไม่ใช่น้องกวางไอ้นี่มันบอสกวางว้าวอย่าทำไมจอมันถึงสั่นสะเทือนเลือนลั่นขนาดนี้ อู้ อู้ แย่แล้ว โอ้ เล็งเล็งเล็งหลวงไข่เล็ง เล็งเล็ง พัว เฮ้ยโอ้โหเข้าใกล้ก็ไม่ได้ฮะ โดนไฟฟ้าช็อต ไม่ไหว ดีหรือเปล่าหลวงไข่อย่างนี้มันอันตราย มากโอ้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 ช่วยหลวงไข่ด้วย ช่วยหลวงไข่ด้วย โอ้ stamina ของเรา อุ้ย มียิงแสงเลเซอร์นี่ หลบหลบหลังต้นไม้ กลิ้ง อุ้ยมันประชิดเกินไป เราต้องหนี เราเล็งนานมากไม่ได้นะ มันจะหลุดเป้านี่ไง แย่แล้ว เอางี้ละกัน ลองใช้วิธีแบบบ้านๆดู แบบวิถี Dark Souls นี่ นี่ โอ้ แย่แล้ว พุ่งเข้าไปตีตูด พัว พัว บล็อก ปัว พัว พัว บล็อก บล็อกฮะ บล็อก ดูเหมือนจะเลือดลดมากกว่า <laughs> ใช้ธนูยิง โดนควิด โดนควิด ถ้า Dark Souls เนี่ย เราจะต้องตีตูด ถ้าหลวงไข่จำไม่ผิดนะฮะ อุ้ย โดนไฟช็อต นี่นะ นี่นะ stamina หมด ถอย โอ้โห มีจังหวะช็อตไฟฟ้า ความสนุกน่าจะอยู่ที่การล่าบอสนี่แหละท่านผู้ชม โอ้ วิ่งก่อน อุ้ย โอ้โห ไล่กันอย่างนี้เลยเหรอ
A few moments later.
นี่มันตื่นเต้นสุดๆไปเลยนะท่านผู้ชม ขอ stamina ให้หลวงไข่นิดนึง เราวิ่งไม่ได้ เราเดินอย่างเดียว กลิ้งฮะ แล้วก็พุ่งเข้าไป ฟาดอีกก็สองสามที กลิ้ง ทันไหมโอ้ยโดนช็อต ไม่ไหวแล้ว หลวงไข่ต้องใส่หมดแม็ก นี่ไง Holy shit โอ้ย เราจุดคบเพลิงดู โอเคฮะ เราก็ทำการกำจัดบอสไปได้แล้วนะฮะ แล้วเราก็ได้ pickaxe ชนิดพิเศษเข้ามา แต่ดูเหมือนว่าตัวเราจะหนักเกินไป เราต้องทิ้งก้อนหินออกไปก่อน น่าจะจบสิ้นลงด้วยความตื่นเต้นนะฮะท่านผู้ชม เราขอกินอาหารเข้าไปหน่อย โอ้ย ตอนนี้รู้สึกหนาวเหน็บ อีกาว่าไง ไปยังแท่นบูชายัญนะฮะ เพื่อที่จะทำการสะสมให้ครบอะไรทำนองนั้นนะฮะ ก็คือก็ให้เราเอาชิ้นส่วนที่เราได้จากการตีบอสเนี่ย ไปแขวนให้ครบทั้งสี่ชิ้นนะฮะ ตามความคาดเดาน่าจะต้องฆ่าบอสให้ได้สี่ตัวแล้วบูชายัญตรงนี้ ก็จะมีอะไรบางอย่างออกมานั่นเองนะฮะ โอเค จุดหน้าประตูบ้านเลย แล้วเราจะ <laughs> เดินออกไปยังไงนะฮะ หลวงไข่คงจะต้องมาทำประตูไว้ตรงด้านนี้ นี่ ทำการ จัดการทางออกตรงนี้ซะ โอเคนะฮะ แล้วเราก็จะทำการนอน มีศัตรูอยู่ใกล้ๆเราจะนอนไม่ได้นะฮะ เราต้องออกไปเคลียร์ศัตรูก่อน นี่มันให้ความรู้สึกเหมือนกับเกมสกัมที่หลวงไข่เคยเล่นเลยนะเนี่ย แค่มันเป็นยุคไวกิ้งน่ะ นั่นไง มาอย่ามายุ่งกับหลวงไข่ได้ไหม หลวงไข่จะนอนเข้าใจหรือเปล่า Holy shit โอเค เมื่อกี้เหมือนจะอึดกว่าตัวปกติของเราเข้าทางนี้ไม่ได้ ทางนี้มันมีไฟอยู่นะฮะ เดี๋ยวมันจะลนก้นเรา หลวงไข่ได้เวลานอนแล้ว โอเค นี่เป็นการนอนครั้งแรกของหลวงไข่ในรอบสิบปีเลยนะเนี่ย คือมันเงื่อนไขค่อนข้างจะเยอะท่านผู้ชม คือการนอนของเรานั้นก็คือต้องมีการก่อไฟไว้ใกล้ๆด้วยนะฮะ แล้วการก่อไฟเนี่ยจะก่อไว้ในบ้านมันก็ไม่ได้นะฮะ ตอนนี้ comfortable นี่ขึ้นเป็นสี่เลยทีเดียวนะฮะ โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ หลวงไข่สายแข็งก็ต้องขอทำการ จบการ เล่นเกม Valheim นะฮะ ใน part ที่สองไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ ก็ขอเพิ่มคะแนนให้สักหน่อยแล้วกันนะฮะ จากหกคะแนนนี่ เจ็ดคะแนนนี่ขอเพิ่มไปให้สักแปดคะแนนแล้วกันนะฮะ ขอชมตรงความแตกต่างในเกม Survival ที่ต่างจากเกมอื่นนะฮะ ก็จะมีเรื่องของการ ล่าบอสและก็การ summon บอสเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็การสำรวจที่ค่อนข้างจะ กว้างใหญ่ไพศาลจริงๆนะฮะ นี่ยังไม่รวมถึงการออกทะเลนะฮะ เราก็อาจจะได้เจออะไรที่มันแปลกตามากขึ้นนะ อาจจะมีบอสที่เป็นสัตว์ทะเล ให้เราได้เล่นดูกันด้วยนะฮะ ก็ถือว่าสนุกใช้ได้เลยนะฮะ ถ้าใครถูกใจคลิปของหลวงไข่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับหลวงไข่ด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม แล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ โยโฮโฮ